เอ็ดโมงวันที่สิบหกค่อยฟัง
สิบเอ็ดโมงวันที่สิบหก
อ่า
มีนัดกับอาจารย์ทายีนะคะ
อืม ที่นั่งอย่างนี้
อ๋อ
อันนี้ที่เหลือ ก่อนที่อาจารย์ทาเยบอกว่าน้ำในกุฏิเหลือขนาดนี้
นี่เหลือหนึ่งแพ็คกับ
ต้องนับว่าเหลือกี่ขวด สิบสอง สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก
เหลือหนึ่งแพ็คกับสี่ขวด
เหลือทั้งหมด สิบหก ขวด
สิบหกขวด
สิบหก ขวด เหลือ สิบหก ขวด อืม
หนึ่งแพ็คกับอีกสี่ขวด
อืม หนึ่งแพ็คกับสี่ขวดนะ
หนึ่งสี่
อ่าก็ประมาณสัก ห้าเดือนถึงมั้งเนี่ย
อ่า ประมาณห้าเดือน
อ่า สาธุสาธุอนุโมทนามิ
ครับ จากนอร์เวย์ก็มานะฮะ
อืม
คุณป้าสุวรรณีจากในประเทศ
อืม
สมบัติ หลายคนนะ
อืม
คนละเป็นร้อยโหลก็มี คนละห้าสิบโหลก็มี ยี่สิบโหลคนละโหล
เออเออ
คนละแพ็คก็มีฮะ
อ่า
ร่วมด้วยช่วยกันรวมทั้งหมด สามศูนย์เก้า แพ็คครับ
อ่า
เนาะ
ค่ะ
ครับ
สนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวันทันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อ่าจะว่าตามนะ
กำลังเดินทาง ไปที่วัด ตะโสเนาะ
มี มีป้ายเล็กๆ
มีป้ายวัดเนาะ จริงๆป้ายวัด
ก็มีลาดยางถึงนะ แต่ว่าวัดอยู่ในป่า
สุดทางสุดทาง
สุดทาง ร่มรื่นเย็นสบายนะ ก็ เวลาเดินบิณฑบาตก็ประมาณไปกลับสิบโล พอออกจากป่าเข้าชุมชน
ก็ไปทางทิศเหนือ
ครับ
วันหนึ่งทิศใต้วันหนึ่งทิศตะวันออกวันหนึ่งทิศตะวันตกวันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย เห็นอาจารย์ท่านเล่าให้ฟัง
ครับ
ประทานด้วยก็ได้รับน้ำด้วย
ครับ
เพราะตั้งแต่มาเป็นเจ้าวาดอยู่นี้มีแต่สั่งก็มาได้ สูงสุดก็ ร้อยแพ็ค
อืม
นะร้อยแพ็ค
อันนี้สูงสุดที่สุด
สูงสุดร้อยแพ็ค
อืมเป็นประวัติศาสตร์
นี่เป็นครั้งแรก
อืม ประวัติศาสตร์ อืม
ครั้งแรก
ครับ
ในชีวิตของความเป็นเจ้าวาดเพิ่งจะได้น้ำเยอะ
อืม
นะ ทีนี้เลยจะได้ชุ่มช่ำและไม่ต้องห่วงหน้าพะวงหลังแล้ว
เออ เออ
พระเณรจะได้
มีงานตะเจ๊แล้วเออ
พระเณรจะได้เอาน้ำไปฉันบริโภค
ถ้าไม่พอบอกอีกหลวงพ่อเดี๋ยวขนมาให้อีกอืมแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
จะได้สร้างประโยชน์ให้กับโยม ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
สังฆทานเหล่านี
สังฆทานเหล่านี้
้ แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงรับ
จงรับ
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
แด่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แด่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แด่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
แด่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเท
ตลอดิกาลนานเทอญ
น สาธุ
กองนี้หนึ่งร้อยเก้า
กองนี้หนึ่งร้อยเก้าแพ็คหนึ่งศูนย์เก้านะทางนู้นอีกสองร้อยรวมทั้งหมดสามร้อยเก้าแพ็ค
ค่ะ
อ่ะมาคุณ
ค่ะ
SURINTV ครับผู้ใหญ่ใจดีผู้ใหญ่ใจบุญเศรษฐีใจบุญ
อ่า
นะจากทั้งในแล้วก็ต่างประเทศบางคนก็ช่วยมาอาจารย์ทาเยบอกว่าน้ำที่กุฏิเหลือแพ็คนึง
อืม
ก็เอ๊ะตอนแรกตั้งใจว่าสักร้อยโหลก็ยัง ยังจะยากนะแต่อยู่ๆกับ
อืม
มันเกินร้อยตอนนี้มา สามร้อยเก้าแพ็ค
อ้าวอนุโมทนาบุญด้วยนะโยมนะ
เนาะ ก็เป็นบุญเหลือล้นบุญเหลือหลายครับวันนี้
อ้าวสาธุอนุโมทนาบุญด้วยสาธุอ่ะตอนนี้ก็ทางโน้นต่อ
ไปทางโน้น
ครับ
อ่ะ อืมอ่ะอันนี้
ครับทานานิ
สัพริวรานิ
สัปปริวรานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
ร่วมบริจาคน้ำมา
ครับ
ให้กับวัดบ้านประโสจำนวนสามร้อยเก้าโหล
ครับ
พระเท่าไหร่นะคะอาจารย์
ครับ
นะ
ร้อยกว่ารูป
ร้อยกว่ารุ่น
ร้อยกว่ารูปวันที่ยี่สิบสี่ใช่ไหมคะ
อื ม
ยี่สิบสี่มีนา
ครับ
อ๋อ
จะมีโรงทานมีอะไรก็
สามอำเภอรวมกัน
อืมเดี๋ยวจะเอา
ก็เป็นน้ำปานะใช่ไหมคะเพราะว่า
น้ำปานะมา
เอาน้ำ
ครับ
มันหลังหลังเที่ยงใช่ไหมคะ
น้ำดื่มน้ำเย็นพวกน้ำน้ำดื่มน้ำเย็นน้ำถ้วย
อืมน้ำ
เอามา
อ๋อ
ดื่มน้ำเย็นน้ำถ้วยครับ
ต้อนรับ ได้เลย
ชากาแฟ
ส่วนเรื่องกับปูกับข้าวเนี่ยทางหลวงพ่อตรงนี้จะให้โยมเขาจัดการตรงนี้เลย
โอวัลติน
อืมครับครับ
ได้ได้ค่ะ
ครับเดี๋ยวร่วมด้วยช่วยกัน
เพราะว่าให้เขาเอาตามคุ้ม คุ้มต่างๆมามารวมกัน อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวัสมิจตุสัพเพปเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถา
ยาที
ติ นัสสตุมาเตภวันวันตรายโยสุขี ทีปายุโกนังทักขินเยอนุตเร อาเกธัมเมปสันนานังวิราโคปสเมสุเข อาเกสังเกอนุตเร อากาสมิงกานังตตตังอากังบุญญังภวัตติ อาคังอายุตวันโนจายาสุหิติสุขังพลัง อากาสตาตาเมธาวิปัจโจปโมทติ ภาวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัมมาพุทธวันตุเต ภาวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทนะสนาโสติภวันตุเต ภาวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสดาโสติ ภาวันตุเต
สาธุ
บิดามารดา พ่อแม่ครูบาอาจารย์ บรรพชนวีรบุรุษนักรบไทย วิญญาณทิพย์ทุกรูปทุกนาม ขอให้มารับบุญกุศล ผลบุญนี้ ขอให้ทุกท่านทุกคน ได้ประสบพบโชค
เสร็จแล้วก็จะประกอบพิธีตัดกล้วยยายเจ๊กกับวันที่
ประสบ ฉลอง อืม
ยี่สิบแปด มีนา
ยี่สิบแปดมีนา
หลังเทศมหาชาติ
ครับ
เทศมหาชาติก็วันที่ ยี่สิบสี่ มีนา
ครับ
ก็จะได้จัดเทศ ได้ หลวงพ่อประหยัด
อืม
วัดหนองตะพระมาเทศให้ฟัง
ครับ ครับ
แล้วก็วันนั้นจะมีพระมาลงพระอุโบสถด้วย
ครับ
ในวันที่ ยี่สิบสี่ มีนา
ครับ
อาจจะลงในศาลาหลังนี้พระก็ประมาณสักเก้าสิบกว่ารูป
ครับอาจารย์ ครับ
อ๋อ